สนับสนุนโดย Tesco Lotus Rumos Plus สวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เรื่องกระบองเพชรต้องยกให้เป็นเซียนคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องฝีมือการทำอาหารก็ไม่เบา วันนี้ครัวคุณโก้จะขอโชว์ทำอาหารให้เราเป็นเมนูอะไร ไปชมกันเลยครับ
เราจะทำอาหาร
ครับ เพราะว่าพี่ณวัฒน์หิวแล้ว
หูจริงจัง
หิวจริงๆหิวจริงๆอันนี้หิวซีเรียส
เมนูอะไรบ้างที่เราจะทำในวันนี้
มีสามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้ย
โอ้
โอ้โหทำไมก็ธรรมดาธรรมดา
โหมันยากนะ
ไม่เคยกิน ไม่ค่อยได้กินสามชั้น
พี่หนูตอนนี้หนูกินคลีนมาตลอด2 เดือน
จริงป่ะ
อืม
เห็นสามชั้นน้ำปลานี่คือแบบ
น้ำลายจะไหลอ่ะ
มันเป็นสวรรค์สวรรค์ของคนรักมัน
แล้วนี่เอามาทำอะไร
แล้วอันนั้นน่ะ
ต้มยำปลากระพง
โอ้ยแอบคุยกับพี่ไปด้วยในระหว่างเราทำกับข้าวได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
คุยเรื่องแบบเบาๆ ความรักเบาไหม
นุ่น
ความรักก็ได้ <laughs> เบาๆ
ความรักแบบเบาๆนี่คุณตกลงสรุป
จะแต่งไหมเออ
แต่งงานไหม
แต่งที่ก็
คาดการไว้ประมาณกลางปีไหมสรุปพี่โก้
คิดไว้ว่าเดือนกรกฎาคมคือเดือนที่เรารู้จักกันนั่นแหละเราที่ตัดสินใจเป็นแฟนกัน
อ๋อเห็นบอกว่าตอนแรกนี่เกือบจะไม่ผ่านด่านครอบครัวเหรอคะ
ใช่ คือโกเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยดูทีวีแล้วก็บอกว่าหนูอยากจะมาคบกับกวางครับเหรอ
อืม
น้องเพิ่งเรียนจบมานะ
อืม
น้องก็ยังเด็กอยู่อ่ะเพิ่ง23
โอ้โหรู้จัก 23
แล้วเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนดีไหมอ่ะ
อืมอ๋อ
เราก็บอกอ๋อพี่น้องหนูเยอะแล้วครับ
เฮ้ยบอกเขาเงี้ยเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
อ่ะแล้วโกว่าไงอะคะ
โกด่าโกที่เหลือโกด่าอย่างเดียว
ไม่ครับ โกก็ชะงักโกก็ชะงักหน่อยนึงเป็นเพื่อนกันก็ได้เอาไม่ได้คบเป็นเพื่อนนะครับก็ที่จะมาคุยนะคือคุยเป็นแฟนครับถ้าไม่ได้ก็ไม่
ไม่ครบ
เป็นไร
บอกงี้เลยเหรอ
เขาก็แล้วแต่กวางแล้วกันกับข้าวมันอะไร ขายในตอนนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งขาย
เขาก็เลยบอกว่าคือโกเนี่ยไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโกคบกับกวางไม่ได้คบกับโก
อ๋อโกเลยไม่อยากยุ่ง
โกเขาพูดถูก
หนูก็บอกว่าโอเคงั้นหนูขอแค่ให้โกรับรู้ว่าหนูกำลังจะคบกับกวางนะทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าเรารับรู้ได้ว่าโก
อ่ะ
อืม
ชื่อโกน้อง
จ้ะ
นะครับก็เขารักและเมตตาเรา
ตัวน้องอ่ะตัวน้อง
โอ
คือเวลาแก้ไปเที่ยวไหนกับกวางเนี้ยก็จะ ซื้อของฝากหนูตลอด
อะไรคือสิ่งที่ประทับใจที่ถามได้ไหม
เขาไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เก่งอะไรมากต้องบอกก่อนว่าการบ้านงานเรือนเขาไม่ได้เก่งแต่เขาเป็นคนมีสมอง
โอ
เขาเป็นค้นที่แบบว่ารู้จักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เข้าใจแล้วเพราะว่ามันเติมเต็มไงคนหนึ่งมีสมองคนหนึ่ง
คนไม่มีอะไร
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้ามานะ
ใจเย็นใจเย็น
ก็บอกว่ามันเติมเต็มคน
โห
บอกแล้วเห็นไหม
หนึ่งมีสมอง
วางมวยมีแน่วางมวย
อีกคนหนึ่ง ไม่มีสมองมันก็โอเค
เข้าใจได้คือมันพอดีกันนั่นแหละพอมาเจอกันแล้วมันพอดีกัน
เออแต่เขาน่ารักเขาน่ารักอันนี้ซีเรียสซีเรียสเขาน่ารักจริง
อยากเจอเลยดูสิวันนี้เสียดายทำไมไม่มาวันนี้
เพราะว่า โกว่าเงื่อนไขเยอะในชีวิตอ่ะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
ใช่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 
ไม่แต่เห็นบอกว่าคุณเคยแบบว่าทะเลาะกันถึงขั้นบอกจะเลิกกันทั้งที่
ไอ้ก็
plan ว่าเอ้ยเราจะแต่งงานกันแล้วเลยเหรอพี่
คือมันมีหลายอย่างก็แบบว่าเหมือนแบบว่าอย่างสมมุติว่าเราเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรือนไก่เราชอบไก่ชนใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราชอบไก่ชนเขาก็เอาตรงๆว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบ
ตายแล้วยังอุตส่าห์จะมีคำถามอีกเหรอ
เอาอยากเล่าอยู่หูย
เรื่องประวัติคุณยังอุตส่าห์มี มีคำถามอีกแล้ว
นี่สิคะคำถามข้อที่3ของเราเปาส่งมานะคะ
ใส่พริกอะไรอะ
คำถามข้อที่3ถามว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พี่โกติ บอกเลิกแฟนสาว ระหว่าง 1 แคคตัส 2 ไก่ชน รู้เลยเหรอคะพี่ณวัฒน์
รู้เลยต้องเป็นทะเลาะกันเรื่องไก่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นไก่
เพราะว่าไก่เอาเวลากวางไปเอาเวลาโก๊ะไปเยอะแล้วไก่ก็จะทำให้โก๊ะค่อนข้างจะหมกมุ่นเสียเวลา
แคคตัสนั่นแหละที่เป็นปัญหาแคคตัสเนี่ยเขาเพิ่งสร้างมาประมาณ3
เอ้ย
ปี
ไม่ต้องเน้นเหตุผลละยิ่งเน้นเหตุผลยิ่งรู้สึกใช่แล้ว
แล้วเขาเพิ่งจะมาคุยเรื่องของการแต่งงานกันไม่นานเขาคบมา7
โอ้ย
ปีเรื่องไก่เนี่ยคือเรื่องก่อน
ตะหลิวตกเลย
เลี้ยงมาต้องนานแล้วอ๋อ
เรื่องไก่คือเรื่องก่อนถ้าเขาจะอะไรกับพี่โก้อะเขาทะเลาะกันตั้งนานแล้ว
โอ้ย โอ้ย
แต่เหตุผลที่เรื่องอะไรเงี้ยแคคตัส
เอาไม้ เอาไม้กวาดมาผมนึกออกแล้วเพราะคำถามก็บอกว่าถึงขนาดเลิกกันแม้กระทั่งขอแล้วโอ้ย
แต่งงาน keyword คือตรงนี้
อันนี้เราก็ไม่สามารถตอบได้
เฮ้ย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 
จะตอบได้ก็คือเราต้องดูเฉลยแต่สรุปกันสักนิดหนึ่งพี่ณวัฒน์เลือกเป็นหมายเลข2บอกไก่ชนพี่จ๋าบอกหมายเลข1แคคตัส
แคคตัส
มาดูคำตอบ
ตายแน่แล้วรู้ละ
ตึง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 
นึกออกละ
พี่ณวัฒน์รู้แล้วเหรอคะ
สายไปแล้ว
เริ่ม1
สอง โอ้ย
พี่จ๋า
โอ้ย
ไม่กล้าดีใจพี่จ๋าถูกนะคะ
พี่นวัดมาก่อน
ไปไหน
เอาไม้กวาดก่อน
เดี๋ยวค่อยกวาด
ยังพี่ณวัฒน์
ยัง
ขอฟังเหตุผลก่อน
เตรียมรอเลยเพราะอะไรรู้ไหม
พี่ณวัฒน์ใจเย็น
ผมนึกขึ้นได้ผมนึกขึ้นได้ทีหลังตั้งแต่แบบจะจ๋าพูดถึงเรื่องแคคตัสจำได้ว่าเขาทะเลาะกันอยู่ครั้งหนึ่งเวลาที่เขาไลฟ์แล้วก็เถียงกันเรื่องราคาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่วัดรู้
อะไรอะทำไมถึงเป็นแบบนั้น
คือเรื่องไก่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพราะเราจะรู้ดีๆว่าอย่าแตะอย่าข้ามเส้นนี้
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมชอบมาก่อนที่ผมจะเจอคุณ
เจอคุณ
ตั้งแต่อายุ12
แต่แคคตัสเนี่ยมันหลังจากที่เขาออกจากงานมาเราก็บอกว่าเอ้ยกวางเงินเดือนเขาก็เกือบ
เขาวางงี้มั้ง
50,000 นะ
อ๋อ
เราบอกว่าเอางี้ดีกว่าเรามาสร้างอนาคตด้วยกันดีกว่า
ธุรกิจกัน
ก็ตัดสินใจทำตรงนี้ตรงนี้นี้แล้วก็มีวันหนึ่งทะเลาะกัน เรื่องแบบว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ
อืม
แล้วเริ่มขึ้นชักจะไม่ไหวแล้วนะ
อ๋อจะพูดออกมาเลย
บอกว่า
โอ้
กวางพอก่อนไหม
อืม
ผมชักจะเอาอารมณ์ตัวเองไม่ไหวแล้วนะพอก่อนไหม
หยุดก่อนหยุดก่อนเตือนแล้วนะเตือนนะ
พอก่อนนะ ก็ง่าย
เอาอีกเอาอีก
สุดท้ายก็เลยพูดคำนั้นพูดออกไป
ว่า
ว่าโอเคถ้าคิดว่า อยู่ตรงนี้อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วมันไม่ดีโอเคงั้นเราเลิกกัน
แล้วเขาไงอ่ะ
เขาก็อึ้ง คือต่างคนต่างจากกันไปประมาณวันหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ยโหคุณผู้ชมเฮ้ย
โถนึกว่าไปสัก ทำไมสัก 3 เดือน
เราแยกออกจากกันไปอ๋อวันหนึ่ง
วันเดียว ว่าวันเดียว
ก็เหมือนกับว่าไปอยู่กับอารมณ์ตัวเองอะกวางฟังนะว่าทุกวันนี้สิ่งที่ผมทำ
วันเดียวเอง อืม
ผมเป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายเมนนวลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคือธรรมดามากถ้าอยากใช้งานก็แค่เปิด ไม่ใช้งานแค่ปิด มีฟังก์ชันบลูทูธต่อระบบไร้สายหรือยิงขึ้นดาวเทียมไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
เออเออ
ผมเป็นผู้ชายที่ ธรรมดาง่ายๆมากคุณก็รู้ก็เลยบอกว่าขออีกวันหนึ่งกวางกลับไปคิดก่อน
ก็อีกวันหนึ่ง
กวางกลับไปคิดให้ดีก่อนนะว่า
โอ้
อนาคตของเราเนี่ยเรายังมีกันและกันไหม
ชั้นเชิงอ่ะ
อนาคตของคุณยังมีอยากมีผู้ชายคนนี้อยู่ไหมแต่ผมตอบได้คุณตรงนี้เลยว่าผมอนาคต ผมยังมีคุณอยู่เสมอ
โอ้ย
โอ้ยนี่ถ้าพูดประโยคนี้นะ
อย่างเงี้ย
ก็คือจบแล้ว
ผู้หญิงจบ
อย่างเงี้
พี่ไม่รู้ไง
เลยหายหมดเลยอ่ะเอาข้อ
ยเขาเรียกว่าง้อ
เอา
นี้เราสรุปกันสักนิดนึงนะคะพี่จ๋าจ๋ามี2โบพี่ณวัฒน์1โบ
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวเรามีอีก1ข้อข้อต่อไป2คะแนน คุณมีสิทธิ์ชนะกันได้เลยเดี๋ยวเราจะทำอาหารกันให้เสร็จนะคะแล้วก็จะขอ
แซ่บเหมือนชีวิตเจ้าของบ้าน
พอแล้ว
อนุญาตไปนั่งชิมฝีมือของพี่โก้แล้วก็ลูกมือพี่ณวัฒน์สักนิดนึงว่ารสชาติอาหารที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นจะเป็นอย่างไรหรือว่ากินได้หรือกินไม่ไล่อะไรอย่างนี้ไปนั่งตรงนู้น
กินได้ไหมปอย โอเค
อร่อยแน่นอน
ไปเถอะ พี่ว่าพี่ต้องพาพี่ณวัฒน์ไปก่อนเพราะเดี๋ยวทะเลาะกันอีก
เอาละค่ะอาหารจัดเรียงเต็มที่กันเลยที่เราทำเมื่อกี้นี้ครัวคุณโกะ ต้องขอให้คะแนนคุณสักนิดนึงว่าวันนี้ในรสชาติอาหารฝีมือคุณโกะนั้นจะเป็นอย่างไรเราลองชิม หมูสามชั้นทอด
โอ้ไม่น่าเชื่อนะอันนี้คือรู้จักกันมานานรู้ว่าเขาชอบทำอาหาร
ต้องกินกับข้าว
กินกับข้าวเหนียวเลยอ่ะ
ใช่
ถ้ามีข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆนะ
ใช่
รสชาติเป๊ะมากอันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะ
ก็สูตรที่รายการนั่นแหละจำเข้ามาก็เลยมาทำ
อยากชิมต้มยำหน่อยนึงขอน้ำต้มยำนิดเดียวขอชิมหน่อย
อะไรครับ
เราจะให้คะแนนกันสักนิดนึงว่า
มา
อันนี้เนี่ยต้มยำเนี่ยพี่ขอ balance คะแนนไปด้วยนะเพราะว่ามัน มีใครก็ไม่รู้อยากจะใส่แล้วก็ใส่อ่ะ
เอานะ
ทำไมอ่ะมันต้องมีดิ
เน้นเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
ต้มยำยังไงมันก็ต้องแซ่บเปรี้ยว
เฮ้ยอร่อย มันเปรี้ยว
มา
จะบอกให้ไหม
แล้วมันก็มีความเผ็ดแล้วก็หอม
คนที่ทำต้มยำปลาไม่เหม็นคาวได้เนี่ยเก่งแล้วเนี่ยคุณ
ใช่
ไม่เหม็นเลย
ทำได้ไม่เหม็นคาว
ไม่เหม็น
พี่โก้เนี่ยเขามีเสน่ห์ปลายจวักแล้วเขาทำกับข้าวอร่อย
อ๋อ
แล้วก็ต้องเพิ่มเสน่ห์เข้าไปให้เขาอีกสักนิดนึงต้องถามพี่ณวัฒน์
จะบอกเลยว่าสมมุติว่าคนเราเนี่ยนะสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องสวยหรือต้องหล่อ ถ้าเกิดตอบโจทย์ว่าไม่ต้องหล่อไม่ได้บูลลี่นะเนี่ยมันเขาก็ไม่ใช่หล่อแต่ทำไมเขาขายดี
นั่นน่ะสิ
นั่นคือความมีเสน่ห์ของเขาเขาสามารถสร้างจุดขายตัวตนได้ ตรงนี้สำคัญกว่าความสวยความงามก็เลยออก product ใหม่มาเรียกว่าน้ำหอมมิสแกรนด์ปรบมือ บอกได้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นแบรนด์แรกนะฮะสำหรับใช้คำว่ามิสแกรนด์นะเนื่องจากว่าธรรมดาเราใช้นางงามแต่ว่าอันนี้เรามี plan ที่จะขายต่างประเทศเป็นหลักที่สำคัญที่สุดเรามีทั้งหมด4กลิ่นกลิ่นแรกเลยนะฮะกลิ่นปารีสเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ดูทันสมัยฉีดแล้วดูแพงๆกลิ่นต่อมานี่นะมิสแกรนด์โซลโซลคือเกาหลี อันนี้จะออกแนวน่ารักและเซ็กซี่ส่วนอันนี้เป็นมิสแกรนด์มิลานของผู้ชายนะมิสแกรนด์มิลานนี่ผู้ชายตัวนี้จะต้องหล่อ จะต้องดูรวยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าทั้ง3กลิ่นเนี้ยมีการสำรวจมีการสุ่มตัวอย่างมาเยอะกว่าจะได้แต่กลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่นที่ผมกำหนดเอง
อ๋อ
มิสแกรนด์ริโอเดจาเนโรเมืองในประเทศบราซิล
อ๋อ
ต้นเหตุของการแรงบันดาลใจในการทำน้ำหอมคือการเดินทางของผมหัวน้ำหอมทั้งหมดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเรามีมาตรฐานทางด้านการผลิตน้ำหอมนะฮะมี IFRA นะครับ International นะครับ Fragrance Associate อันนี้หมายความว่าเขาเป็นสมาคมในการควบคุมอยู่ที่เจนีวานะครับและควบคุมการผลิตตัวนี้ให้เราด้วย
อ๋อ
เป็น non animal test นะครับไม่ทำร้ายสัตว์นะฮะและไม่เอาสัตว์มาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะครับแล้วก็ GMO free ก็คือไม่มีสารปนเปื้อนหรือไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการใช้แล้วเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของเราโรงงานเรามีมาตรฐาน Asian GMP นะครับและ ISO 9001 2015 และเป็นฮาลาล2แบบฮาลาลสำหรับประเทศไทย CICOT และฮาลาลสำหรับส่งออกต่างประเทศ1ขวดนะครับ 1,750 วันนี้คุณเลือกกิน1กลิ่นใดก็ได้นะครับ1กลิ่นและเราจะแถมให้อีก1กลิ่นคุณเลือกกลิ่น1กลิ่นใดก็ได้เพียงแค่ 1,750 บาทแล้วเรายังแถม Hand Gel Plus ให้อีก1ขวดอะโลเวล่าจากเม็กซิโกอีก 199 และยังแถมเซรั่มรักแร้ให้อีก2ไปทั้งหมดนะฮะยังคงเหลือ
ไม่ต้องแถมหนูก็เอาแล้ว
1,750 บาทโทรสิครับรออะไรอยู่ 1235 หรือ @nawat นะครับ @นวัดหรือสแกน QR code อันนี้จะ
อันนี้พอใช้แล้วนะอยากแบบอยู่อย่างเงี้ยโอ้โห
เอ้
โอ้ย
ย
อันนี้ผมบอกเลยนะคุณผู้ชายถ้าคุณใช้และถ้าไม่มีใครมาสะกิดถามว่าคุณใช้ยี่ห้ออะไรอะ การันตีได้เลยว่ามันไม่ใช่ของผมจำไว้เลยนะนับจากนี้มีแต่น้ำหอมมิสแกรนด์
นี่อันนี้ลูกกลิ่นคุณหนูมาก
นะ
กินคุณหนูเซ็กซี่นิดหน่อย
เป็นแบบคุณหนูแบบว่าคุณหนูใส่ชุดสีขาวว่ะแล้วก็ฟูฟูอ่ะอันเนี้ย
ขอดูโปรโมชั่นอีกรอบนึงมีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นวันนี้นะครับ1ขวด 1,750 บาทคุณเลือกได้เลยนะครับขวดไหนก็ได้กลิ่นไหนก็ได้ย้ำนะครับกลิ่นแรกนี่คือโซลกลิ่นที่2คือปารีสกลิ่นที่3คือมิลานกลิ่นที่4คือริโอเดจาเนโรอันนี้ของผมเองนะครับ1ขวดเลือกได้เลย
รีโอ
1,750 บาทคุณเลือกทันที1ขวดคุณเลือกอะไรอีกก็ได้1ขวดและยังมี Hand Gel Plus และนะฮะเซรั่มรักแร้อีก2ในราคา 1,750 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางได้แต่ส่งต่างประเทศไม่ได้อ๋อต่างประเทศคุณต้องรอ
แต่ว่าต่อไปเนี่ย
ขายเมืองนอกเลย
แน่นอนแน่นอน
ไม่ต้องส่งต่างประเทศหรอกซื้อต่างประเทศเลย
ย้ำนะ 1 1 2 3 5 หรือ
ใช่
@nawat สแกน QR code ช่วยด้วยอันนี้เราต้องการความมั่นคงนะแล้วบอกความลับเลยที่เราขยันขนาดนี้เพราะเราต้องการของคุณภาพราคาไม่แพงจนเกินไป
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะคอแห้งไหมคะพี่
ขอแห้งฮะ1 2 3 5ฮะอย่าตัดทิ้งนะ
เออเอา